คะหลายคนคงสงสัยว่าเวลากลับไปตอนมาร้านขนน้องที่หางฟูฟูเลี้ยนหนาทำไมกลับไปแล้ว ขนน้องดูบางนะคะ เดี๋ยวพี่ช่างจะให้ดูนะว่าทำไม เพราะว่านี่เห็นเปล่าขนมันพันกันเป็นก้อนมันมีขนตายที่จับกับขนที่ยังไอ้นี่อยู่นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกหนา พอพี่ช่างมาร้านพี่ช่างก็สางออกให้ มันก็เลยดูบางลงนะ เดี๋ยวมาดูว่าสางแล้วมันจะเป็นยังไง เห็นไหมเวลาสางออก เนี่ยขนมันก็จะติดออกมาอย่างนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ขนที่หางดูบางนะคะทำไมหลายคนก็สงสัยทำไมขนมันหนาๆกลับไปทำไมขนมันบาง เพราะว่าพี่ช่างเคลียร์ขนที่ ร่วงแล้วตายแล้วน่ะ อยู่ที่แล้วเกาะอยู่ที่ตัวน้องอ่ะ พี่ช่างเคลียร์ออกให้เกือบหมดนะคะ มันก็เลยทำให้ขนจากแบบดูหนาๆทำไมดูบางลงอะไรประมาณนั้น ในน้องหมาน้องแมวที่ขนร่วงแล้วเจ้าของไม่ได้หวีไม่ได้แปรงให้นะคะ ก็จะประมาณนี้
พี่ช่างกำลังแต่งหางให้กับน้องนะครับ น้องแมวจะแต่งเป็นหางทรงไม้ปัดขนไก่นะครับ หรือว่าเรียกว่าทรงเป็น หางกระรอกก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนนะ จะมีสีดำๆนะครับ เป็นคราบน้ำมันคราบฟีโรโมนของน้องนะครับ อยู่ที่โคนหาง น้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ
พูดแล้วสิ
ส่วนใหญ่คราบฟีโรโมนคราบน้ำมันสีดำๆที่ติดอยู่ที่โคนหางของน้องนะครับ จะเป็น ใน ตัวสุนัขตัวแมวนะครับที่โตเต็มที่นะครับ แล้วก็พร้อมจะเป็นฮีทเป็นสัดนะ เขาจะ
พร้อมผสมพันธุ์
มีคราบน้ำมันคราบฟีโรโมนพวกนี้ออกมานะครับ
เพื่อดึงดูดตัวเมีย นะเมื่อกี้เนี่ยแต้มไฟลองหาเลย
<laughs> คราบฟีโรโมนของน้องก็จะเป็นการดึงดูดตัวเมียนะครับ พี่ช่างจะแต่งหน้ากลมให้กับน้องอีกที พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวนะครับ น้องจะมีคราบฟีโรโมนติดที่โคนหางด้วยนะครับ จะเป็นคราบน้ำมันดำๆนะครับ ที่โคนหางอันนี้จะต้องค่อยๆขัดออกนะ ก็จะเป็นในส่วนมากแมวที่กำลังเป็นสัดนะครับกำลังเป็นฮีทกำลังติดสัดนะครับพวกนี้ก็จะมีคราบ หลังฟีโรโมนออกมาด้วยนะครับ
สักพักก็เดินค่ะ
สักพักก็เดินสักพักก็เดินเดี๋ยวก็วิ่งเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็ลงโต๊ะไปเลย
ลูกจ๋า
ไม่ได้นะลูกนะ ตัวนี้น้องขนทิ้งนะคะ น้องก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างตัดยากนะคะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหว่งวินพี่ช่างรับหมดนะกลับบ้านได้ค่ะ